ของไรโบนะฮะ กับมินิเกม
เอา
เบสบอลนะฮะ กูเปิดแล้วพี่
สวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่กับคุณสปายวาริออนนะฮะกับน้องฟิววาริ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออนนะ
เดี๋ยวผมผมเปิดคลิปแล้วครับเอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมเกมไปชิ้นลงไปแล้วมาอยู่กับเกมมาครับบนเตียงกับแก๊งวาริออนของเราครับผม
แล้วมายืนเรียง
อยู่สีเดียวกันทั้งหมดเลยครับผม
มายืนเรียงกันยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวกู register
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยครับผม
เออมายืนเรียงกันปัง สวัสดีครับ
อือฮึ
เรามายืนด้วยกันนะครับผม เรามายืนด้วยกันแก๊งวาริออนของเรา
วาริ
เดี๋ยวเราให้ดูหน้าทุกคนกัน
ออน
<laughs> นี่ครับผมแก๊งวาริออนของ เรา
C M A L L
หน้าของทุกคนนะ
C O N
ใครอยากเข้าก็ผม ก็ผมบอกแล้วนะฮะ ว่าทำยังไง
โอเค register เห็นชื่อกูไหมฮะ ดูดิชื่อกูไหม
เห็นอยู่ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราดูชื่อดิโอเค
สีอ้าวเฮ้ยคุณทำไมอยู่สีเขียวครับผม
ฮะ
คุณเล่นนะ
อะไร
อ้ามาแล้วเรียกกูแล้ว
งั้นใครจะ เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมต่อไปกลางครับ
เอา
ผมชอบไปตีเตียงเขาฮะ
งั้นเดี๋ยวผม
คุณคุณฟิวน้องฟิวฟิว
คุมกลาง
เดี๋ยวผมคุมฐานเองครับ
เดี๋ยวกูเรียกของก่อน
ไม่ไม่ไม่ให้ไอ้ฟิวมันคุมฐานให้
เออฟิลครับ คุณคุมฐานนะครับ
คุมเตียงฮะ เดี๋ยวกูต่อไปกลางอ่ะ
รีบต่อเลยครับผมไม่เป็นไร
มึง มึงเอาเหล็กมาแลกมาแลกเป็น Ender Block ฮะ
เป็นระบอก
บล็อก Ender น่ะ
บล็อก Ender ที่มัน อ่า ตียากๆนะ
เออเอาเอาเหล็กมาแลกสองอัน
ผมไปกลางก่อน
ไปทำแมวอะไรวะสัตว์
เออก็ให้มันต่อไปเก็บทองอ่ะ
ไปเกียนทอง
เออโอเค
เดี๋ยวผมจะฟาร์มของอยู่ที่บ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าต่อไปโดยตรงเขาจะมาตีฐานเราฮะ เราง่ายฮะ เราเอ้ยเกือบตก
เออเราต้องการเตียงก่อนนั้นก็ได้ฮะ
มานี่มานี่กูต่อกูต่อเองบอกฟิวออกเฮ้ย
น้องครับน้องครับไปขุดเตียงครับผม
เออเดี๋ยวอย่างนั้นเหรอฮะ อย่างนั้นเหรอฮะ อย่างนั้นล่ะ ต่อไป
ต่อทำไมอ่ะไม่มีต่อสักตัว
อ่ะอ่ะ
เออต่อไป
ต่อ
มึงอะต่อไป
อะไรต่ออะไรเนี่ย ต่อไม่มีหรอกแถวนี้มีแต่แตน เออ โอเคเดี๋ยวผมจะไปคุ้มกันคุณนายคุณมีอาวุธยังครับ
เออ กูกะไปตีเตียงเขาเลยฮะ
ยังเหรอ
เอา pickaxe มาให้กูดิ
ได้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 
อันระดับไหนก็ได้ กูได้หมด
ระดับกากสุดเลย
อ้าวบล็อกหมดแล้วอีเหี้ย
เออเดี๋ยวกูไปเอง โอ้ยน้ำ
อู้แม่อีเหี้ยไม่มีใครเอาเลยแม่
เออ เรา
เอ้ย
เอ้ย มึงอย่ามาเอาดิไอ้สัตว์ฟิวออกคอนฟิวโอเค
เอา
เขียน
เฮ้ยมีอีกคนนึงไม่ใช่ทีมเรา ไม่ใช่ในแก๊งเราใช่ไหม
ใช่ครับ
คนไหนวะ อยู่หลังกู
เฮ้ยโอ้โหจามชิบหาย
โอ้โห มึงดู
ขี้มูกเต็มแล้ว
มึงดู ไอสัตว์เอ้ย
โอ้ขี้มูกไหลเลยฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวใส่กรอบแป๊บนะ
เอาเอา เอาเพื่อนเรากวนตีนเฮ้ย
แป๊บ
มัน เอา
คุณบล็อกออกใช่ไหม
เออ
ได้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 
ไอ้เหี้ย
มึงอย่าเล่นกวนตีนดิเฮ้ยเพื่อน
เออ
คนเขาจะต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเขียนเอง อย่า
กวนตีน
เล่น กวนนะ
เดี๋ยวส่งแบนนะ อย่างไรเว
ไอ้เหี้ย
โอ้โดดถึงไหมเนี่ย ไปไม่ลงไม่รู้อ้าวไอ้เหี้ยลืมโดด
โดดถึงไม่รู้ที่รู้ๆกูมาแล้ว
โอ้ลืมกดโดดเอาคุณคุณมีบล็อกไหมเนี่ย
มีมีมี
ไม่มี
อ้าวฟิวไปช่วย
เฮ้ยเร็ว
เดี๋ยวไป
กู้ภัยเราหน่อยฟิว
ๆ เร็วๆ กูมีทองสามอันเนี่ย เอา pickaxe มาด้วย
เร็ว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 เดี๋ยวไปหา
โอ้โห
เฮ้ยสีฝ่ายตรงข้ามมาเร็ว
สีฝ่าอะไรไม่ได้สีอันอื่นดิเหี้ย มึงก็ต่อขึ้นหน่อยดิโอ้ย มึงเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยฟิวมึงแย่มาก
เฮ้ยมันมาแล้วเร็วเร็ว
นี่ยังว่าไปหัว
มึงอะลงมา
มึงอะลงมาไอ้เหี้ยฟิว
โยนบล็อกไหมกูนี่ เอา pickaxe มา pickaxe มา
อ่ะลงมาไหนล่ะ
ไปไปไปแลกกับ pickaxe เอาทองไป
มึงลงมาเลย
เอาทองไป เอาใช่มึงไหมเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อน
โอ้
เอาบักฟิว
นี่
ลงมาเอาบล็อกมาไอ้สัตว์
อ้าวบอกทีบอกไปให้ล่ะ
เหล
มึงนี่หนีบ่เอา
ครับผม
มันเฮียลงเลย
นี่
เอาสงสัยเพื่อนเอาไปแล้ว
บอกลากันเบิด
เออยิ่งใส่คอยโดนตายกัน
บักบักปลายปลายฮะมา
บ๊ายบาย
ครับผมฟาร์มของเฮ้ยทำไมไม่มีใครกันเตียงเลยวะ
ช่วยผม เร็วๆทองกูได้ธนูแล้วเนี่ย
โหกูต้องกันกันเตียงใช่ไหมเนี่ย
เออเอาบล็อกให้กูก่อนครับ
กันเตียงแป๊บ
ฟิวฟิวรีบเอาบล็อกมาเร็ว
แม่งไม่มีใคร
เพื่อนเพื่อนเราไม่ช่วยอะไรเนี่ย
มันไม่ช่วยอยู่แต่ไม่มีใครกันเตียงเนี่ย
เอ๋อบักฟิวเหยียดแม่มึง
ตายเลย
บอกให้กันเตียงก็ไม่กันนะ
บักฟิวมาเอาบล็อกมาเร็วๆกูจะไปแลกธนู
เอ อ
มันมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ฮะมันยืนตรงนี้นี่
โยน เออโยนบล็อกมาก่อนเนี่ยโยนมาเลย
ฮะ
เฮียพูดข้างหัวกูทำไม
ลงมาเลย
เร็ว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 
เฮ้ย สวัสดีชาวโซเชียลแคม
เออ
ฮะ
ฟาร์มของแป๊บ
อ้าวนั่นหายล่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาดิเอาดิอะไร
คือมึงทำไมไม่เอาบอกฮะ
เออ
ดูเดี๋ยวกูไปต่อขึ้นให้โอ้ เล่นก็ไม่เป็นพวกคุณอะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้มันข้ามมาแล้วไปไปไปพอขึ้นสเตเวย์เลย
เฮ้ ย มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าประพฤติอย่าประพฤติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอ้ยเหี้ยแม่งไม่พอ ฉัน
เดี๋ยวกูลง
มา
ไม่ทันละ
มา
ไม่ทันละไม่ไม่ละ
มา
ไม่ทันแล้วหวังเลยเดินยังลุ่มรัก
ต่อต่อเป็นบันไดให้ผมก่อนผมจะไปเอาธนูมาสอยมันฮะ
ครับครับครับ
ต่อเป็นบันไดให้ผมก่อนใครตายวะ
ไอฟิว
เร็วเร็วเร็ว
ผมลงมาแล้ว
ต่อเป็นบันไดให้ผมก่อนเร็วผมดูมันอยู่เนี่ย
ใช้ได้ไหม
ดวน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 
เอา จัดการ กลับบ้านเย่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 
เฮ้ยคุณไปฮะคุมกลางก่อนฮะถ้าไม่งั้นมันจะมาฐานเราได้ฮะ
ครับครับ
คุมกลางให้ผมคุมกลาง
เออเพื่อนมันคุมอยู่นะ
นั่นแหละมันไม่ทำอะไรหรอก
คือคือผมไม่มีของเลยนะครับผม
เออเดี๋ยวผมเอาให้
แลกอาหารให้ผมเอ้ยมันกลับบ้านทำไมเนี่ย ไอ้สัสมันกลับบ้านกันทำไม
ครับ เดี๋ยว
ยังความ
เดี๋ยวเอาธนูไปฝากขอบริจาคลูกๆธนูให้
คือ
เว้ยเกือบตกเย็ดแหม
คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงคุณหลอดนะผมใส่หูฟังนะเอ้ยไอ้เหี้ยมึงโดดลงมาทำไมมึงโดดลงมาทำไมอ่ะเออเจอเจอเจอนี่นี่นี่มือเปล่าตบเรียบร้อยล่วงลงไปแล้วครับผม
ได้ยิน แซบ มาอีกตัวเนาะ
ไอ้เหี้ย
แซบ
มึงอย่ามามึงอย่ามามึงอย่ามาโอ้ยเหี้ยโดนตกตุกีตายเลย
อะไร
อูสาได้ทองกันเนอะ อู้เสียดายเสียดาย
อะไร อะไร
อ้าวเดินโต๊ะเอีย
อะไร
คือเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มของก่อนนะครับ
อ้าว
อะไรครับ
เอดมินส่งมา
เฮ้ยปลายปลายมาเร็วกูกูดันมันอยู่เนี่ย
ด้านอยู่ไหน
อื้ออื้ออื้ออุ้ยกระโดดมาไหนไม่รู้
เฮ้ยฟิวไปช่วยไอ้หลอดก่อนดิฟิว
อืม
ไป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 ช่วยมันอย่างเร่งด่วนเลยเร็วเร็ว
ชอเดม
เร็วดิ
อุ้ย
วิ่งไปอยู่นี่
ชอเดม ก็เทม
เฮ้ยจะตายแล้วนะเนี่ย
ชอเดมอู้เรียบร้อย double kill อู้อย่างเทพครับเก็บข้อเก็บของเลยฮะผมอย่างเทพฮะ
เฮ้ยไปเก็บของมันไปเก็บของมัน
ยิงธานูตีสองตัว อู้คุณไปฮะเอาเอาทองไหมฮะเฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
โอเค เฮ้ย
ให้เยอะไปแหลกลูกธนูมาให้
บ่ต้องบ่ต้องมันพออยู่ เฮ้ยเอาบล็อกต่อขึ้นไปข้างบนเป็นบันไดดีฮะ
บ่
ทำไมครับ
กูกูจะไปยิงมันเร็วเร็วเร็วไม่งั้นมัน
มีบอก บ่มีบอก
เออมึงก็ไปแลกมาดิ
กำลังแลกให้อยู่ครับ โอเค
ชอเดม เฮ้ยมาอีกแล้ว
เออมันโดดลงมาแล้วตายคุณหลอดตายไหม
เออ ไม่ตายฮะ กูเหนียวฮะเอาไงฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
อ่า ไม่ต้องช่วยแล้ว
เฮ้ยสีสีสีอ้าว
เร็วๆรีบเอาบล็อกมารีบเอาบล็อกมา
มึงหนีหนีไปหนีไปหนีไป
รีบเอาบล็อกมาฮะ ไปไปต่อบล็อกขึ้นไป
เฮ้ยเหี้ยเดินตก
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แม่งบักว่ะ เหี้ย
เร็ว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 เนี่ย
มาแล้ว
ไป
มันมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปตบให้
ชอเดม ชอเดมชอเดมอู้อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันก็เดินโง่อีกแล้วแต่ละคน
ก็เทม ชอเดม
ในทีมโอ้แย่มาก
ชอเดมเรียบร้อยฮะอู้ไม่ไหวไม่ไหว
มีทองพอไหมครับคุณหลอด
กูมีสองเอาไหม
เออเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแลกแลกอาหารให้ก่อนเอา
ไม่เอาไม่ไม่ต้องการนะตอนนี้
กูต้องการฮะ
คุณต้องการแต่ผมไม่ต้องการ
เออทำกล่องไหม นี่เดี๋ยวกูเอาทองเอาทองไว้ในกล่องนะ
เออทำ มันมีกล่องอยู่แล้วนี่ไม่ต้องทำก็ได้
เออนี่แหละกูเอาทองไว้ในกล่องเลือกเก็บไว้นะ เฮ้ยดูด้วยดูด้วย
ฟิวกันฐานที่ฟิว
อืม
เฮ้ยเพื่อน
กันแน่นๆหน่อยดีมึงให้กูกันหน่อยเดียวนะเดี๋ยวเตียงก็แตกโห
เจเอาลักมาฝาก
โอ้ย โอเคได้เหล็กสองก้อนละเอ้ยเฮ้ยมันมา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 ว่ะมันมาว่ะเฮ้ยตีช่วยกันหน่อยดิมันมามันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังตายฮะไอ้ไอ้เฮียนี่ซ่ามากเลย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าทำซ่าดิมึงเจอกูไปหน่อยดิ
กันกันไว้ก่อนนะผม
กันเตียงหน่อยดิคุณฟิว
เฮ้ยมันจะโบมา
คุณฟิวคุณกันเตียงหน่อยดิ หมามาก็ช่างหัวแม่มันน่ะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผม
คุณอย่าใส่กางเกงแบบนี้ได้ไหมผมงงครับ
ผมต้อง ผมต้องเอาอาหารก่อนฮะ
เหล็กสองอันนะในกล่องใครจะเอาต้องเอาเลย
กูจะไปเอามันเนี่ยเฮ้ยคุณไปฮะมาช่วยผมหน่อยฮะมันมาอีก
เฮ้ยเอา
เอา
แล้วครับ
ได้เลย
มันมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยอย่าทำซ่าได้ไหมว่าพวกมึงเนี่ย
นี่ชอเดมเฮ้ยออกนี้ดิเฮ้ยชอเดมอีกชอเดมอีก
ทำซ่าใช่ไหม
ชอเดมอีก
มึง มึงทำซ่ากับกูใช่ไหม มึงมึงทำซ่าใช่ไหม
คุณไปฮะช่วยเป็นสาย
ได้เลย
พี วี พี ให้ผมหน่อยผมจะไปเอาเตียงมาเลยฮะรำคาญมากเลย
มึงทำซ่าใช่ไหมมึงทำซ่าใช่ไหม
อุ้ยเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเตียงมันฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปถอยหลังมาก่อนฮะ
อย่าทำซ่า เฮ้ยอย่ารู้จักคำว่าซ่าอย่ารู้จักคำว่าทำซ่าดิ อูได้ดาบโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยกลับบ้านแป๊บ
เออ กลับได้เหรอ
อ๋อกลับบ้านละโอ้โห
เร็ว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 กูจะต่อบันไดให้
มีบล็อกมีบล็อกโคตรเยอะเลยอ่ะดูดิ
เออเออไปกับผมเลยตอนนี้เนี่ย
เออคุณต่อไปก่อนเดี๋ยวผมเป็น พี วี พี ให้
ต่อขึ้นเอานะ
ตอบ อืม คุณไปก่อนเลย ต่อขึ้นเอาทีหลังออกปึ๊บ เอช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 
เออ
อย่าตกนะ ตกนี่ซวยนะ
มึงนั่งไว้ดิ มึงนั่งไว้
ตกนี่ซวยนะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนแล้วคุณไปเตรียมพีวีเลย
ผมตก
อูเอ้ย
ผมมีดาวเหล็กอยู่หนึ่งอัน
เออแล้ว เอ้ยมันสับว่ะเอาก่อนเนี่ย
เอารักมาฝาก
เรียบร้อยตก
ไอ้เหี้ย
เรียบ
มึงตีกูตกมึงทำไมตีแรงอย่างนี้
โอ้มันมันนี่นี่ฮะโอ้เกลียดตอนมันสับมากเลย
อย่า
เยี่ยม คุณไปฮะมาทันไหม
คุณฟิวครับมีทองไหมครับ
เอาเอาดาบเอาพี่เอาสติ๊กมาก็ได้อันหนึ่ง
บัว
โอเค
เฮ้ย
เพราะมันก็โตไปท้ามันอยู่เลย
มันมาเว้ย มันมาเว้ยเฮ้ยมันมาเว้ยไป
ครับครับครับเดี๋ยวผมไปช่วยมีคุณมี pickaxe ยัง
มีแล้วฮะ
โอเค นึกว่าแต่คุณยังไม่มีอุ้ยใครตก
อุ้ยมันมามันมา
ไอ้เหี้ยสีเขียวมึงอย่าซ้ำซ่าได้ไหมเฮ้ยมันต่อขึ้นครับยิงมันหน่อยฮะ
ซอเดม กำลังเรียบร้อย
อู้อู้ทองทองทองเฮ้ยทองอย่าตก
เอ้ยมันมาเว้ย
ทองอย่าตกยะ เฮ้ยคุณฟิวครับคือคุณเอาบล็อกมาหน่อยฮะ
เออโอ้ตกโอ้
เฮ้ยใครครับออกหน่อยออกหน่อย
ตก
ออกหน่อย ออกดิ ไอสัตว์มึงจะออกมึงจะออกไหมเออออกเอ้ยออกเลยดิ
เฮ้ยมันมาแล้วอย่าเถียงกันเร็ว
คือคือคือมันไม่ออกฮะผมไปไม่ได้ครับ คุณฟิวครับ มาเอ้ยคุณเอ้ย
เดี๋ยวไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ไหวไหมไหวไหม
เดี๋ยวไปก่อน
ไหวดิแต่มันมากวนตีนอ่ะ
แต่ทีมเรานี่เหี้ยสัสๆเลย
เออไอ้เหี้ยตกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราโดนดัน
กูจะตกแล้วนะกูจะตกแล้วนะ
เราโดนโดนดันฝ่ายเดียวไม่ได้นะ
ไม่โดนดันหรอกกูจะไม่ดันเอาเหี้ยมันขุดบล็อกครับผม
ดูดูก่อน
เอาเลยเอาเลย
เพื่อนเราแม่งก็กวนตีนชิบหายนะ
เออเพื่อนแบบคนตีนว่ะ
เฮ้ยหยิบอ่ะซอยหนูเนี่ย
เฮ้ยออกดิฟิว
อ่า
เหยียบถอยหลังไปดิ
คือคุณจะ cast กี่ part ครับผม
สักเยอะอยู่ฮะผมว่า
โอเคครับผมไปเอาโอเคครับเอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้เล่นต่อเลยแล้วกันนะครับผม
เอา
เอาไหมอ่ะ
<laughs>
เออ มึงพูดเหยียดแม่มึง
เหยียดพ่อมึงตี
เฮ้ยช่วยช่วยมาสมทบผมหน่อยเร็ว
เดี๋ยวในแกงเดี๋ยวผมจะไปถามเพื่อนผม
เอา pickaxe มาเอา pickaxe มา
เดี๋ยวว่ามี pickaxe อยู่วะ เอา pickaxe เหล็กเลยเนาะ
เออเอาอะไรก็มา
เดี๋ยวผมจะไปถามเพื่อนผมอยู่ว่าจะเข้าแกงไหม
ถ้าเข้าให้มาถามผมก่อน
โอ้ไม่ต้องถามหรอกถามผมเนี่ย
เอาไอ้สัตว์กูหัวหน้า
ไอ้ที่ มึงหัวหน้าใช่ไหมกูหัวร้อน กูหัวร้อน
เฮ้ยผมมาแล้วนะผมเอามาแล้วนะ
เอาอะไร
เอาสีมันเนี่ยเร็วเร็ว
โอ้นึกว่าแต่เอา pickaxe
เร็วๆ
อะโดเฮ้ยมันวิ่งไม่ได้นี่ห่วย
ผมผมอยู่ ผมอยู่สเตเวย์มาเนี่ย
โอ้กูจะเดินตกแล้วเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ยเร็วๆนะผมอยู่
มัน bug ครับผมมัน bug ดูดิ
เออเอา มึงก็กดย้ำๆตรงที่มึงจะเลือก
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียไหนมา ไอ้เฮียฟิวแม่งกวนตีน
<laughs>
เฮ้ยเร็วๆเร็วๆอยู่ข้างบนเนี่ยผมผมกำลังเดินไปเนี่ย
คุยนี่แม่งก็ฟังจนได้
เดินอยู่แต่ไม่มีบล็อกฮะ
เออวะ
ฟิวเอาบล็อกมาหน่อยดิ
ฟาร์มดู
เร็วเร็ว
จะโตไม่ทันมัน
เออมึงเอาบล็อกมาก่อน ไอ้เฮียนี่แม่ง
เย็ดแม่มันมาแล้ว
โอ้ย
อ้อตกตกตก
กูบอกว่าเอาบล็อกมาก่อน
เดี๋ยวเหลวโม
อุ้ยผมมาฐานมาแล้วตีเตียงตีเตียง
แตกยัง
<laughs> แตกแล้วครับ <laughs> เออเออเอาไงเอาไง
ข้ามเลยข้ามเลย
เออเออ
จะตายนะเว้ยไอ้สัส
เอาไงเอาไงเอาไง
ไอ้เด้อวัน
ยังไม่ตายมามามาคิวเลยมาคิวเลย
เอาบล็อกมาเอาบล็อกมาไอ้เหี้ย
อือไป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 
ต่อดิมึงรอพ่อมึงใส่ริบบิ้นอะไร
อู้ตาย
มันมาแล้วนั้นมึงจะขุดทำไม
มาไม่เป็นไรครับเพราะผมตีเตียงแล้ว
รู้อยู่
เชดเด้ยังโหด
เออไอ้เหี้ยกูมี pickaxe ทำไมกูไม่ขุดเอาวะ
เฮ้ยมันจะมาเตียงเราเหรอเดี๋ยวผมไปรอนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวผมเอาดาบรอ
สอง
ในกล่องมีอะไรไหมเนี่ย
มีดิ
อันเดียวเลยนะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยตีตกแล้ว
เอาตกเว้ยอู้ เอ้ยมันอยู่ข้างบนว่ะ
ดี
ต่อต๊อกไปเอ้ยต่อบล็อกไปตีมันเลย
มันอยู่บนฐานเราหรือว่าบนไหน
บนบนบล็อก
เออกูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาเร็ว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 
เอ้ยกลัวตกจุงเบยชับ หวัดดีหวัดดี
เอาเลยเอาเลย
หวัดดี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 เย้ตกพร้อมกันไหมเย้คิวได้โว
โอเคค้รับชนะ
ย เย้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 เย
ชนะเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
้ เอาเฮ้ยมันเหลืออีกคนนึงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หรืออยู่ฐานมันคนนึงคนนึง
หรอ
น่าจะใช่ดิงั้นเกมก็จะจบแล้ว
ถ้างั้นผมเอา stick ไปเลย เอา stick ไปเลยฮะ
รีบคิวมันนะ
เฮ้ยนั่นไงอยู่ข้างบนอู้เกาะ diamond เหยียดแม่มึง
โอ้เกาะ diamond มันมีแค่เกาะ นั่นแหละ
เรามีทั้งเตียงใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยมันมาว่ะ
เฮ้ยพี่รอนไปเร็ว
เฮ้ยหลังหลังเฮ้ยรอรอหลังไอ้
โอ้
เย้
เหี้ยเย
ค่ะได้
่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
โอเค โอเคครับเอาไว้ว่ายังไงคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมเย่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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่พอตีคลิปมาสีเด้งมา เฮ้ยเร็ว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 เฝ้าเฝ้าไปเขาคือเกา